ค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะนอกกับรายวิชาหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคมสำหรับมื้อนี้นะคะก็จะเข้าสู่หัวข้อเรื่องการขัดเกลาทางสังคมและกะ การเปลี่ยนแปลงทางสังคมนั่นเองเนาะ มาดูรูปนี้กันเลยค่ะ มาดูรูปนี้กันเลยค่ะลูก อันนี้เป็นรูปภาพที่แสดงให้เห็นถึงอะไรคะลูกคะ อันนี้เป็นรูปภาพที่แสดงให้เห็นถึงการขัดเกลาทางสังคมเนาะ นั่นก็หมายความว่า เป็นองค์กรนะคะ เป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ในการขัดเกลาทางสังคม อันนี้เป็นเกี่ยวกับอะไรคะ สถาบันทางศาสนานั่นเองเนาะ ก็คือองค์กรที่ทำหน้าที่ในการขัดเกลาทางสังคม อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับสถาบันทางศาสนานะคะ ศาสนาเนี่ยเป็นเครื่องที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของมนุษย์เรา แล้วรูปภาพนี้ล่ะคะ รูปภาพนี้เป็นรูปภาพครอบครัวใช่ไหมคะ ก็จะประกอบไปด้วยป๊าป๊าหม่ามาแล้วก็มีเบบีที่หน้าตาน่ารักน่าชังนะคะ อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึง การขัดเกลาทางสังคมโดยครอบครัวค่ะ ทีนี้เรามาดูความหมายของการขัดเกลาทางสังคมกันเลยค่ะ คือการขัดเกลาทางสังคมเนี่ย เป็นกระบวนการทางสังคมใช่ไหมคะเป็นกระบวนการทางสังคมเขียนไว้ก่อน เป็นกระบวนการทางสังคมเนาะที่เกิดขึ้นพร้อมกับอะไรคะ พร้อมกับกระบวนการทางจิตวิทยานั่นเองค่ะเติมลงไปค่ะ พร้อมกับกระบวนการทางจิตวิทยานะคะ ที่จะทำให้สมาชิกในสังคมเกิดการอะไรคะ เกิดการเรียนรู้เนาะ คือพูดง่ายๆคือได้เรียนรู้นั่นแหละ แล้วก็ยอมรับค่านิยม กฎเกณฑ์วัฒนธรรมระเบียบแบบแผนนะคะ ที่สังคมได้กำหนดไว้ เพื่ออะไรคะ เพื่อให้บุคคลเนี่ยคือให้เขาเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาบุคลิกภาพ แล้วก็สามารถที่จะเป็นไงคะ ปรับตัวให้เป็นสมาชิกในสังคมได้นั่นเองเนาะ โดยเด็กที่เกิดมาเนี่ยจะต้องได้รับการอบรมสั่งสอนค่ะ เด็กที่เกิดมาจะต้องได้รับการอบรมสั่งสอน ให้มีความเป็นคนโดยแท้จริง แล้วก็ให้เขาเนี่ยสามารถที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นค่ะ แล้วก็มีความสัมพันธ์กับคนอื่นได้อย่างราบรื่นเนาะ คือใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่าง happy ending นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าการขัดเกลาทางสังคมน่ะ มีความมุ่งหมายอะไรนะคะ พูดง่ายๆคือความมุ่งหมายของกระบวนการ ความมุ่งหมายของกระบวนการขัดเกลาทางสังคมก็จะมี1ก็คือเพื่ออะไรคะ เพื่อปลูกฝังระเบียบวินัยแก่สมาชิก พูดง่ายๆก็คือให้สมาชิกในสังคมเนี่ย เป็นคนมีระเบียบวินัยในตัวเองเนาะ2ก็คือเพื่ออะไรคะ เพื่อปลูกฝังความมุ่งหวังที่สังคมยกย่องเนาะ ข้อที่3ก็คือเพื่อให้สมาชิกในสังคมเนี่ยให้เขาอะได้รู้จักบทบาทรู้จักหน้าที่ของตัวเองนะคะ ตามกาลเทศะและก็ความเหมาะสม พูดง่ายๆก็คือรู้บทบาทรู้หน้าที่ แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองนั้นให้ดีที่สุด ต่อมาข้อที่ 4 ก็คือเพื่อให้สมาชิกในสังคมเนี่ยเกิดความชำนาญค่ะแล้วก็เป็นการเพิ่มทักษะในการที่เขาจะทำกิจกรรมนะคะร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้นั่นเองเนาะอันนี้ก็คือความมุ่งหมายของกระบวนการขัดเกลาทางสังคม ทีนี้เรามาดู ประเภทของการขัดเกลาทางสังคมนะคะมันจะแบ่งออกเป็น2ประเภท ประเภทของการขัดเกลาทางสังคมมี2ประเภทก็คือ 1 ทางตรงแล้วก็ทางอ้อมเนาะมาดูในส่วนของการขัดเกลาทางตรงเลยค่ะ การขัดเกลาทางสังคมทางตรงนะคะอันเนี้ย เป็นการพูดนะคะคือการพูดการบอกการอบรม ระหว่างผู้สอนกับผู้รับโดยตรงเนาะอันนี้คืออบรมโดยตรงนะคะ อบรม โดยตรงเนาะ keyword อยู่ที่คำว่าโดยตรงนะคะ จะมีผู้สอนถูกไหมคะ อาจจะมีผู้สอนเนาะเขียนไว้นะคะแล้วก็จะมีใครอีกคะ มีผู้รับ ซึ่งผู้สอนเนี่ยเขาจะบอกเขาจะพูดเขาจะอบรม ผู้รับโดยตรงเลยนะคะพูดง่ายๆคือผู้สอนกับผู้รับจะมีปฏิสัมพันธ์กันโดยตรงนะคะคือบอกคือสอนกันโดยตรงเนาะยกตัวอย่างเช่นอะไรคะยกตัวอย่างเช่นการสอนพูดค่ะเช่นบางทีเราสอนลูกสอนหลานเราให้ตอนที่เขาเป็นเบบีอยู่ใช่ไหมคะลูก เราก็จะสอนเขาว่า ควรพูดเป็นคำนี้นะควรพูดเป็นประโยคนี้นะอันนี้คือสอนโดยตรงอบรมบอกโดยตรงเนาะแล้วก็ในส่วนของการสอนให้ ลูกหลานเราเนี่ยเรียกคนนี้พี่นะคนนี้น้องนะคนนี้คุณปู่นะคนนี้คุณย่านะอะไรแบบนี้เนาะคือบอกเขาโดยตรงนะคะ รวมไปถึงการสอนมารยาทในการรับประทานอาหารด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึงครูสอนหนังสือในชั้นเรียนด้วยเนาะก็จะมีผู้สอนแล้วก็มีผู้รับ นะคะสอนกันโดยตรงเนาะบอกกันโดยตรงอบรมกันโดยตรงอะไรประมาณนี้อันนี้คือการขัดเกลาทางตรงนะคะ ต่อมามาดูการขัดเกลาทางสังคมประเภทที่2ก็คือทางอ้อมใช่ไหมคะทางอ้อมเนี่ยพูดง่ายๆคือผู้รับนะคะคือผู้รับเขาจะเกิดการเรียนรู้โดยไม่ได้ตั้งใจนะคะคือผู้รับเขาจะเกิดการเรียนรู้โดยไม่ได้ตั้งใจคือเขาเนี่ยจะเกิดการเรียนรู้เกิดการซึมซับนะคะเข้าไปในจิตใจของตัวเองเนาะเข้าไปในจิตใจของตัวเองจนกลายเป็นค่านิยมที่ดีนะคะจนกลายเป็นค่านิยมที่ดียกตัวอย่างเช่นนะคะยกตัวอย่างเช่น บางทีเขาเห็นแบบอย่างการทำความดีเขาเห็นแบบอย่างการทำความดีของตัวละครนะคะของตัวละครของนักร้องนักแสดงอะไรเงี้ยเขาก็จะเกิดการเรียนรู้แล้วก็ซึมซับเข้าไปในจิตใจของตัวเองเนาะแล้วก็ รวมไปถึงอะไรอีกคะที่เป็นการขัดเกลาทางสังคมทางอ้อมก็รวมไปถึงการอ่านหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ย เนาะ ผู้รับเขาก็จะเรียนรู้แล้วก็ซึมซับ ไปโดยปริยายเนาะแล้วก็รวมไปถึงการดูโทรทัศน์ใช่ไหมคะแล้วก็รวมไปถึงอะไรคะมีการฟังวิทยุนะอันนี้ก็คือเป็นการขัดเกลาทางอ้อมนะแล้วก็รวมไปถึงการเข้าร่วมกับกลุ่มเพื่อนแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะคะอันนี้ก็เป็นการขัดเกลาทางอ้อม เนาะเขาจะเกิดการเรียนรู้ซึมซับไปโดยปริยายนะคะ จนกลายเป็นค่านิยมที่ดีนั่นเอง ต่อมาเรามาดูว่ามีองค์กรไหนบ้างที่แบบทำหน้าที่ในการขัดเกลาทางสังคมอะเนาะมีอะไรบ้างคะมาดูกันเลยค่ะก็จะมีครอบครัวถูกไหมคะมีสถาบันทางศาสนาเนาะมีโรงเรียนมีกลุ่มเพื่อนแล้วก็มีสื่อมวลชนนะคะอันนี้ก็เป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ในการขัดเกลาทางสังคมนั่นเองค่ะ มาดูอันแรกเลยค่ะก็คือครอบครัวใช่ไหมคะองค์กรแรกที่ทำหน้าที่ในการขัดเกลาทางสังคมก็คือครอบครัวค่ะครอบครัวก็จะมีป๊าป๊าหม่าม้ามีเบบีที่หน้าตาน่ารักน่าชังนะคะมี ปู่ย่าตายายก็ว่ากันไปเนาะ ครอบครัวเนี่ยถือเป็นองค์กรที่แบบว่ามีบทบาทสำคัญในกระบวนการขัดเกลาทางสังคมนะคะโดยเริ่มตั้งแต่ ในช่วงที่วัยในช่วงที่เราเป็นเบบีเป็นทารกกันเนาะครอบครัวเขาก็จะแบบเป็นยังไงคะคอยทำหน้าที่ดูแลอบรมสั่งสอนลูกนะคะให้เป็นลูกที่ดีให้เป็นพลเมืองที่ดีปฏิบัติตามกฎเกณฑ์แล้วก็แบบแผนที่สังคมกำหนดนั่นเองเนาะ ต่อมา ก็คือโรงเรียนนะคะองค์กร ที่ทำหน้าที่ในการขัดเกลาทางสังคมต่อมาก็คือโรงเรียน เนาะ โรงเรียนเนี่ยเป็นองค์กรที่มีหน้าที่ในการขัดเกลาทางสังคมต่อจากครอบครัวนะคะ เพื่อที่จะสั่งสอนความรู้แล้วก็ ถ่ายทอดวิทยาการรวมถึงศีลธรรมจรรยาต่างๆให้แก่สมาชิกในสังคม นะคะตลอดจนการปรับตัวของเด็กในสังคมที่กว้างออกไปจากครอบครัวนั่นเองเนาะ ต่อมา อันที่3คืออะไรคะอันที่3ก็คือกลุ่มเพื่อนใช่ไหมคะ กลุ่มเพื่อนเนี่ยถือว่ามีอิทธิพลอย่างมากเลยต่อพฤติกรรมต่างๆของบุคคลนะคะเนื่องจากการลอกเลียน แบบกันภายในกลุ่มเราเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยคือกลุ่มเพื่อนเนี่ยมีอิทธิพลต่อวัยรุ่นอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าวัยรุ่นมักมีพฤติกรรมการรับแบบอย่างนะคะเช่นถ้าเกิดว่า กลุ่มเพื่อน อย่างสมมติว่าเรามี ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มเพื่อนอะ อย่างเวลาเราคบเพื่อนใช่ไหมคะถ้าเกิดเราคบเพื่อนที่แบบเป็นกลุ่มที่ตั้งใจเรียนขยันเรียนใช่ไหมคะเขาก็จะชวนกันเนี่ย ไปศึกษาหาความรู้ไปทำการบ้านไปอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นต้นนะคะพูดง่ายๆคือเขาจะช่วยพากันส่งเสริมการเรียนให้ดียิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปคบเพื่อนที่มีนิสัยเกเรนิสัยก้าวร้าวก็จะชักชวนกันไปในทางที่ไม่ดีเช่นอาจจะไปยกพวกตีกันหรืออาจจะชวนกันโดดเรียนอะไรเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นในการเลือกคบเพื่อนนะคะเราก็ต้องดูดีๆนะคะว่าเพื่อนแบบไหนเราควรที่จะ คบหรือเพื่อนแบบไหนควรที่จะหลีกเลี่ยงเนาะ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็นี่แหละกลุ่มเพื่อนมีอิทธิพลอย่างมากต่อวัยรุ่นนะคะในปัจจุบันเรา ทีนี้กลุ่มเพื่อนตรงนี้นะคะพอเราเติบโตขึ้น เราก็จะมีการเรียนรู้ใช่ไหมคะมีการเรียนรู้แล้วก็มีการปรับตัว เข้ากับสังคมของกลุ่มเพื่อนนั้นๆนะคะทีนี้ตรงนี้นะคะกลุ่มเพื่อนตรงนี้นะคะเราก็จะได้รับการขัดเกลาทางสังคมในกลุ่มเพื่อนในรุ่นราวคราวเดียวกัน ที่มาจากต่างครอบครัวถูกไหมคะเรียนรู้กฎระเบียบกฎเกณฑ์ในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนาะ บางทีเราเพื่อนสนิทเรานะคะลูกเรามีเพื่อนสนิทเนาะทีนี้แบบ อย่างคนที่จะมาเป็นเพื่อนสนิทกันได้นะคือแบบพูดง่ายๆคือก็ต้องมีเรดาร์ที่ตรงกันถูกไหมคะมีนิสัยใจคอมีนิสัยใจคอที่แบบคล้ายคลึงกันเนาะ อันนี้คือเพื่อนสนิท แต่ถ้าเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนถึงไม่ใช่เพื่อนสนิทแต่เราก็สามารถที่จะปรับตัวเข้าหากันแล้วก็สามารถเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะคะ ต่อมา องค์กรที่ทำหน้าที่ในการขัดเกลาทางสังคมนะคะก็คือสถาบันทางศาสนาถือว่ามีบทบาทสำคัญต่อสมาชิกในสังคมให้เป็นผู้ประพฤติดีนะคะอยู่ในกรอบของสังคมพูดง่ายคือศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยว จิตใจของสมาชิกในสังคมนั่นเองสอนให้เราเป็นคนดีนะคะเป็นคนดี ทำดี ประพฤติดีเนาะ ต่อมาสื่อมวลชนค่ะ องค์กรต่อมาคือสื่อมวลชนนะคะที่ทำหน้าที่ในการขัดเกลาทางสังคม ในปัจจุบันเราจะเห็นว่าสื่อมวลชนเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของคนเราเป็นอย่างมากเลยเนาะ เพราะว่าการถ่ายทอดข่าวสารความรู้ศิลปะนะคะขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วก็กฎระเบียบทางสังคมเนี่ยไปยังสมาชิกในสังคมทุกหมู่เราเนี่ยคือตอนนี้คือปัจจุบันนี้คือสามารถกระทำได้อย่างกว้างขวางแล้วก็แบบรวดเร็วทันใจมากๆโดยผ่านสื่อต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์เอ่ยวิทยุเอ่ยสื่อสิ่งพิมพ์เอ่ยแล้วก็สื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ อันนี้ก็เป็นสื่อมวลชนเนาะ ถ่ายทอดข้อมูลข่าวสาร ไปยังสมาชิกนะคะในสังคมได้อย่างทั่วถึงเนาะ นอกจากองค์กรที่กล่าวมาแล้วใช่ไหมคะตรงนี้น่ะ คือนอกจากองค์กรที่ทำหน้าที่ในการขัดเกลาทางสังคมไม่ว่าจะเป็นครอบครัวโรงเรียนกลุ่มเพื่อนสื่อมวลชน นะคะที่กล่าวมาแล้วนั้นเนี่ยคือนอกจากนี้คือยังมีองค์กรต่างๆอีกมากมายนะคะที่ทำหน้าที่ในการขัดเกลาทางสังคมให้กับสมาชิกในสังคมนั่นเอง ก็จะมีองค์กรอื่นด้วยเนาะทีนี้หัวข้อต่อมาเรามาดูในส่วนของ การเปลี่ยนแปลงทางสังคมกันค่ะ เราเห็นว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนาะโลกเรามีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการเดินทางในอดีตเนี่ยสมัยก่อนนะคะลูกสมัยก่อนเวลาเราเดินทางโดยอะไรคะเกวียนบ้างเรือบ้างถูกไหมคะม้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพการเดินทางในอดีตเนาะโดยเกวียนเนาะโดยการใช้เกวียนนะคะโดยเรือเนาะ เนี่ยอันเนี้ยเป็นการเดินทางในอดีต อาจจะไม่ได้สะดวกสบายเหมือนปัจจุบันนี้นะคะ กว่าจะไปถึงก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางแบบนานหน่อยเนาะเพราะว่าสมัยก่อนเทคโนโลยียังไม่ได้เจริญก้าวหน้าเหมือนทุกวันนี้ ทีนี้นะคะปัจจุบันคนไทยเราเดินทางโดยพาหนะใดบ้างคะลูกเราใช้อะไรในการเดินทางบ้างคะนี่ค่ะ รถยนต์ค่ะ ทุกวันนี้นะคะมีแบบหลากหลายยี่ห้อหลากหลายแบรนด์มากๆนะคะขึ้นอยู่กับทุนทรัพย์ของเรานะคะว่าเราพึงพอใจที่จะเลือกซื้อแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนเนาะอันนี้ก็เป็นพาหนะในการเดินทางในปัจจุบันนะคะสะดวกรวดเร็วทันใจเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกคะนอกจากรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์มีอะไรอีกคะ รถไฟฟ้าค่ะรถไฟฟ้าอันนี้คือรวดเร็วทันใจมากนะคะแอร์ก็เย็นด้วย รถไม่ติดด้วยนะคะเนี่ยรถไฟฟ้าเวลาเราไปถึงแต่ละสถานีเนาะเขาก็จะบอกยกตัวอย่างเช่น next station สยามอะไรเงี้ย next station บางนา นะคะอันนี้คือสะดวกรวดเร็วทันใจจริงๆนะคะถ้าแบบนั่งรถไฟฟ้าเนาะแอร์เนี่ยเย็นฉ่ำเลยนะคะ อะไรอีกคะนอกจากรถไฟฟ้ามีอะไรคะรถไฟรถไฟอะไรเงี้ยเป็นต้นเนาะมีอะไรคะ เครื่องบินนะคะเครื่องบินก็ว่ากันไปเนาะบินข้ามน้ำข้ามทะเลแป๊บเดียวก็ถึงรวดเร็วทันใจเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพาหนะนะคะเป็นพาหนะในการเดินทางในปัจจุบันเราจะเห็นว่าแตกต่างจากอดีตมากๆเพราะว่าความเจริญก้าวหน้าในเทคโนโลยีเนาะ ก็ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์เราเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงในสังคมที่เกิดขึ้นนะคะ สาเหตุที่ทำให้สังคมไทยเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตมีอะไรบ้างคะลูกแล้วก็ส่งผลต่อการพัฒนาอย่างไรอันนี้เราก็ไปคิดคำตอบเล่นๆไว้ในใจก่อนเนาะ ทีนี้เรามาดูความหมายของการเปลี่ยนแปลงในสังคมกันเลยค่ะลูก หมายถึงอะไรคะ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงระเบียบเนาะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงระเบียบของสังคมในการกระทำเรื่องต่างๆนะคะเช่นการเปลี่ยนวัตถุสิ่งของเครื่องใช้อย่างเงี้ยจากอดีต กับปัจจุบันเราจะเห็นว่าเฮ้ยแตกต่างกันมากๆเลยเนาะ การปรับเปลี่ยนวิธีการหรือการนำเทคโนโลยีในการผลิตแล้วก็การบริโภคเข้ามาใช้ นะคะ แล้วก็ การ เปลี่ยนแบบแผนการอยู่ร่วมกันในครอบครัวความคิดความเชื่อค่านิยมระเบียบกฎเกณฑ์ทางสังคมแล้วก็กฎหมายอันนี้เราเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทีนี้ เรามาดูประเภทของการเปลี่ยนแปลงนะคะว่ามีกี่ประเภทประกอบไปด้วยอะไรบ้างคือประเภทของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ประเภทค่ะ ก็คือ1การเปลี่ยนแปลงในระดับจุลภาคนะคะกับประเภทที่2ก็คือการเปลี่ยนแปลงในระดับไหนคะลูกในระดับมหภาคนั่นเองเนาะ keyword อยู่ตรงนี้ค่ะถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับจุลภาคเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงในระดับไหนคะลูกในระดับบุคคลนะคะ keyword อยู่ตรงนี้ค่ะในระดับบุคคลเนาะอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงในระดับจุลภาคถูกไหมคะแต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับมหภาคนะคะอันนี้คือเขาจะเปลี่ยนทั้งระบบสังคมนั้นเลยนะคะลูก คือเป็นการเปลี่ยนทั้งระบบเลย เนาะทีนี้ยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงในระดับจุลภาคจุลภาคจะเป็นเล็กๆเนาะจุลภาคเล็กๆนะคะถ้าเป็นมหาภาคก็จะเป็นใหญ่ๆเนาะอันนี้คือเทคนิคการจำนะคะ จุลภาคเป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับบุคคลก็คือในระดับเล็กๆส่วนมหาภาคจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบสังคมก็คือใหญ่ๆจุลเล็กๆมหาภาคใหญ่ๆนะคะประมาณนี้ ยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงในระดับจุลภาคใช่ไหมคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงในระดับบุคคลเนาะยกตัวอย่างเช่น การผลิตสินค้านะคะการผลิตสินค้าเพื่อจำหน่ายด้วยการที่เราเนี่ยนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะแล้วก็ส่งออกขายในนามของชุมชนหรือตำบลอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับจุลภาคนะคะส่วนการเปลี่ยนแปลงประเภทที่2ก็คือระดับมหาภาคเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น การเลิกทาสนะคะ การเลิกทาสเนาะ ยกตัวอย่างเช่นการเลิกทาสในสมัยรัชกาลที่5นะคะแล้วก็มีอะไรอีกคะที่เป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับมหาภาค อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยในสมัยรัชกาลที่7เนาะเราเห็นว่า2ตัวอย่างนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับมหาภาคเนาะก็คือทั้งระบบของสังคมเลยก็ว่าได้นะคะทั้งระบบของสังคมเลยเนาะนี่ก็เป็นประเภทของการเปลี่ยนแปลง ต่อค่ะเรามาดูว่ามีปัจจัยใดบ้างที่แบบก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะลูกปัจจัยใดบ้างเราจะแบ่งออกเป็น2เซตย่อยเนาะก็คือจะมีปัจจัยภายในแอนอันที่2คือแล้วก็มีปัจจัยภายนอกใช่ไหมคะปัจจัยภายในนะคะก็จะมีอะไรบ้างคะที่เป็นปัจจัยภายใน เช่นการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งของใหม่ๆใช่ไหมคะการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยเนาะรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสิ่งแวดล้อมทางกายภาพการเปลี่ยนแปลงด้านประชากรอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็น ปัจจัยภายใน เนาะ เราเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงปัจจัยภายในเนี่ยมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเรามากๆเลยนะคะเนื่องจากเทคโนโลยีใหม่ๆส่งผล คือเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันส่งผลยังไงคะคือมันส่งผลให้ชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์เราเนี่ยสะดวกสบายขึ้นคือเราสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วนะคะเราสามารถที่จะผลิตสินค้าได้ในปริมาณที่เป็นยังไงคะคือมากขึ้นเนาะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าใช้เครื่องจักรค่ะเพราะว่าเราใช้เครื่องจักรผลิตแทนกำลังคนก็เลยทำให้เราสามารถผลิตสินค้าได้มากขึ้นเนาะ อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงภายในนะคะก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางประชากรเนาะและอาจก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครอบครัวและสังคมนะคะและสังคมได้ในลำดับต่อไปนั่นเองทีนี้มาดู ปัจจัย ที่2ก็คือ ปัจจัยภายนอกถูกไหมคะปัจจัยภายนอกมีบทบาทสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบันเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะว่าปัจจุบันเราเนี่ย เราจะเห็นว่าปัจจุบันเราเนี่ยมีการแพร่กระจายแล้วก็มีการรับวัฒนธรรมของต่างชาติหรือของสังคมอื่นเนี่ยเข้ามาใช้กันอย่างมากยกตัวอย่างเช่นนะคะยกตัวอย่างเช่น แต่ก่อนสมัยก่อนนะคะ เวลาเราเรียนเราไปเรียนที่วัดถูกไหมคะสมัยก่อนเรียนที่วัดเนาะปัจจุบันเราก็มีการนำระบบของ โรงเรียนถูกต้องไหมคะ มีการนำระบบของโรงเรียนเนี่ยเข้ามาใช้แทนเนาะอันนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็คือปัจจัยที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคือปัจจัยภายนอกนะคะ สมัยก่อน เรียนที่วัดปัจจุบันเราก็มีการนำระบบโรงเรียนเข้ามาแทน นะคะหรือแม้กระทั่ง การที่เรารับเอาวัฒนธรรม ต่างชาติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การแต่งกาย ในด้าน ในเรื่องของการแต่งกาย ในเรื่องของอาหารยารักษาโรคแล้วก็เครื่องมือสื่อสารจากสังคมอื่นเนี่ยเข้ามาใช้นะคะจนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ขึ้นนะคะจนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมขึ้นมากมายเลยในปัจจุบันเรา เนาะอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงภายนอก ปัจจุบันก็พูดง่ายๆคือเป็นโลกไร้พรมแดนนะคะเป็นโลกไร้พรมแดน ทีนี้พอมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในสังคมแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าจะต้องมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียถูกไหมคะเรามาดูในส่วนของข้อดีกันเลยค่ะแน่นอนอยู่แล้วว่าเฮ้ยพอแบบมีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ ชีวิตคนเราเป็นยังไงคะชีวิตคนเราก็สะดวกสบายขึ้นอันนี้คือข้อดีนะคะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเราเนี่ยสะดวกสบายขึ้นไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อนเนาะ ต่อมา ข้อดีข้อที่2คืออะไรคะคือทำให้เราเนี่ยมีความรอบรู้นะคะมีความรอบรู้ทันคนแล้วก็ทันโลกทุกวันนี้ข่าวสาร เทคโนโลยีต่างๆนะคะสามารถทำให้เรารับรู้ข้อมูลข่าวสารได้อย่างกว้างขวาง เนาะรู้ทันโลกรู้ทันคนนะคะต่อมา ข้อดีข้อที่3ก็คือสามารถที่จะนำความรู้นะคะมาพัฒนาแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้นั่นเองเนาะทีนี้ข้อดีไปแล้วมาดูข้อเสียค่ะ ข้อเสียในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอย่างบางทีเรารับเอาวัฒนธรรมของต่างชาติเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดเรา พิจารณาหรือไต่ตองไม่ดีก็จะเกิดผลเสียต่อตัวเราเองนะคะอันนี้คือข้อเสียเนาะการรับเอาวัฒนธรรมต่างชาติมาโดยปราศจากการไต่ตองมันก็จะเป็นผลเสียแก่ตัวเราเองนะคะ ข้อเสียข้อที่2ก็คือขาดความสามัคคีนั่นเองค่ะ แล้วก็ส่วนข้อเสียข้อที่3นะคะคือทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิก ในสังคมเนี่ยลดน้อยลงทำไมถึงบอกว่าทำให้ความสัมพันธ์ ระหว่างสมาชิกในสังคมลดน้อยลงเราเห็นว่า ทุกวันนี้เป็นสังคมก้มหน้าค่ะสังคมก้มหน้านะคะต่างคนก็ต่างดูแต่โทรศัพท์ของตัวเองจนทำให้ เขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงานนะคะระหว่างเพื่อนร่วมงานหรือคนในครอบครัวเดียวกันเนี่ยคือลดน้อยลงแทบจะแบบไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะคะเป็นสังคมก้มหน้าต่างคนก็ต่างดูแต่โทรศัพท์อยู่นั่นแหละเนาะนี่แหละเป็นข้อเสียของการเปลี่ยนแปลงในสังคมที่เราเห็นในปัจจุบันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะในหัวข้อเรื่องการขัดเกลาทางสังคมและการเปลี่ยนแปลงทางสังคมนั่นเองค่ะ